ในวันนี้ 21 มีนาคม 2025 โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ได้มีการประกาศเรื่องสำคัญในห้องทำงานรูปไข่ เรื่องสำคัญที่ทรัมป์ได้ประกาศนั่นก็คือ ทรัมป์ได้เปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นล่าสุดของสหรัฐอเมริกา เรียกว่ารุ่น F-47 ทรัมป์บอกว่าเป็นชื่อรุ่นที่สวยงาม เครื่องบินรบรุ่น 6 รุ่นแรกของโลก จะมาแทนที่ F-22 บริษัทโบอิงได้รับรางวัลในการทำเครื่องบิน เครื่องบินรุ่น F-47 จะมาคุ้มกันน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกา สำหรับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 6 ลำแรกของโลก ที่ให้ชื่อว่า F-47 นั้น ตามการรายงานได้ระบุว่าเครื่องบินรุ่นนี้มีการทดสอบบินมาแล้วเป็นเวลา 5 ปี มันมีประสิทธิภาพเหนือกว่าเครื่องบินลำอื่นๆทั้งหมด ไม่มีเครื่องบินลำไหนที่จะสามารถบินด้วยระบบโดรนได้ ทรัมป์ได้บอกว่าเราสามารถขาย F-47 รุ่นส่งออกให้กับพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาได้ ก็มีรุ่นส่งออกและรุ่นที่มีการใช้ภายในประเทศสหรัฐอเมริกา สรุปภาพรวมของเครื่องบินขับไล่รุ่น F-47 ที่ทรัมป์ได้มีการประกาศเปิดตัววันนี้ ก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ใช้ระบบโดรน ยังไม่มีการเสนอราคาครับว่าราคาเครื่องบินรุ่น F-47 นี้จะราคามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าประเทศไหนที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา สนใจอยากจะทดสอบประสิทธิภาพ และอยากมีไว้ในครอบครอง ก็ติดต่อไปยังสหรัฐอเมริกาครับ พัฒนาโดยบริษัทโบอิงสำหรับการเจรจาเพื่อยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้น ทรัมป์ได้บอกว่ามีแบบแผนสำหรับข้อตกลงแล้ว ซึ่งจะอยู่บนพื้นฐานในการพูดคุยกับปูตินและเซเลนสกี้ ครับก็เป็นการพูดแบบสั้นๆ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วทรัมป์ก็คงจะมีแบบแผน มีโครงสร้างสำหรับข้อตกลง มีแนวทางสำหรับข้อตกลงการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้ว ซึ่งทรัมป์เองก็ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานสำหรับการเจรจาระหว่างการเจรจาพูดคุยกับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครน และการพูดคุยกับวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย ทรัมป์ได้กล่าวถึงเรื่องระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนด้วย ทรัมป์ได้บอกว่าเราไม่ต้องการมีสงครามกับจีน แต่ถ้ามันเริ่มขึ้น เราก็พร้อม ในความเป็นจริงแล้วสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์ไม่ได้ต้องการให้เกิดสงคราม ทรัมป์ต้องการสร้างสันติภาพไปทั่วโลก ตามนโยบายของทรัมป์ที่ทรัมป์ได้ประกาศครับ นโยบายของทรัมป์ก็คือการเน้นด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการเน้นด้านเศรษฐกิจภายในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนโยบายต่างๆของทรัมป์เช่นการขึ้นภาษีสำหรับคู่ค้าระหว่างประเทศบางประเทศ ส่วนกิจกรรมภายในประเทศกิจการต่างๆภายในประเทศ ทรัมป์ก็เดินหน้าในการพิจารณาร่วมกับทีมบริหาร ในการปรับลดปิดยุบ ในช่วงที่ผ่านมากิจการระหว่างประเทศในด้านการสนับสนุนงบประมาณเพื่อการพัฒนา หรือที่เรียกกันว่า USAID ทรัมป์ก็ได้มีการสั่งระงับซึ่งก็มีผลกระทบต่อหลายประเทศที่รับเงินสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ผ่านมาครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ทรัมป์ก็ได้มีการลงนามยุบหรือที่เรียกกันว่าปิดกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐอเมริกา แหล่งข่าว Fox News ได้บันทึกและรายงานเหตุการณ์ในจังหวะที่ทรัมป์ได้ลงนามเพื่อที่จะให้มีคำสั่งสำหรับฝ่ายบริหารของทรัมป์ดำเนินการยุบกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐอเมริกา แต่ละยุคของผู้นำก็จะมีโครงการและนโยบายที่แตกต่างกันไปครับสำหรับในยุคสมัยของทรัมป์การดำเนินกิจกรรมการงานทั้งปวงในสหรัฐอเมริกา ก็จะเป็นไปตามแนวทางของทรัมป์นโยบายด้านความมั่นคงของทรัมป์ก็จะออกมาตามแนวทางของทรัมป์ครับสำหรับทรัมป์นั้นก็มีความชัดเจนสำหรับนโยบายในตะวันออกกลางโดยเฉพาะกับอิหร่าน ซึ่งเมื่อวานนี้ทรัมป์ก็ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าให้อิหร่านหยุดการสนับสนุนกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าอิหร่านจะยังคงสนับสนุนกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนต่อไป ทรัมป์บอกว่าอิหร่านจะต้องรับผิดชอบสำหรับคำประกาศของทรัมป์นั้นก็อาจจะทำให้พันธมิตรของสหรัฐอเมริกา เช่นฝรั่งเศส ได้พิจารณาและได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในตะวันออกกลาง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสได้ออกมาประกาศให้พลเมืองของฝรั่งเศส ให้เดินทางออกจากอิหร่านนับตั้งแต่บัดนี้ ซึ่งเป็นการประเมินตามสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจึงได้มีการแจ้งเตือนให้พลเมืองชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในอิหร่าน ให้พากันเดินทางออกจากอิหร่าน ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่ทรัมป์ได้ส่งจดหมายไปยังอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านหรือไม่ที่ให้เวลาอิหร่าน 2 เดือนเท่านั้นในการที่จะเข้ามาสู่การเจรจา ว่าด้วยเรื่องนิวเคลียร์ ซึ่งทางอิหร่านเองก็บอกว่า สิ่งที่อเมริกาได้นำเสนอต่ออิหร่านนั้นมันเป็นเหมือนกับการข่มขู่และบังคับ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าอิหร่านจะมองว่าสหรัฐอเมริกาข่มขู่และบังคับให้ต้องมาเจรจาเรื่องนิวเคลียร์แต่ถ้าอิหร่านไม่มาเจรจาทรัมป์ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะไปเซอร์ไพรส์ ดังนั้นเมื่อฝรั่งเศสจับตาดูท่าทีของทรัมป์และดูท่าทีของอิหร่านก็คงจะมีการประเมินแล้วว่า สถานการณ์ในครั้งนี้มันก็มีความสุ่มเสี่ยง ที่จะมีการ สู้รบกัน ฝรั่งเศสจึงได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้พลเมืองของตน รีบออกจากอิหร่าน ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์ว่ามันจะส่อไปในทาง แย่ลงมากแค่ไหนหรือว่ามันจะไปในทิศทางใดก็ต้องมีการจับตาดูและประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ ถ้าอิหร่านได้มีการเข้ามาเจรจากับสหรัฐอเมริกาในเรื่องนิวเคลียร์ และมีการเจรจากันได้ อันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ว่าถ้าไม่มาเจรจาหรือไม่ตกลงในข้อเสนอก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น สำหรับแอดมินคิดว่าถ้าเป็นแนวทางของทรัมป์ก็คงจะมีการเพิ่มการคว่ำบาตรต่ออิหร่านหรืออาจจะคว่ำบาตรด้านต่างๆที่สามารถทำให้อิหร่านอ่อนลงได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ยังไม่ทราบก็ต้องรอฟังกันต่อไปครับว่าในช่วงเวลา2 เดือนที่สหรัฐอเมริกาให้เวลาอิหร่านมาเจรจาเรื่องนิวเคลียร์นั้นอิหร่านจะเตรียมการ เจรจาอย่างไรหรือจะมาเจรจาหรือไม่ แต่ตามคำแถลงการณ์ของอารักชี รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านได้บอกว่าอิหร่านจดทุกประเด็นอ่านทุกข้อความทุกเนื้อหาที่เป็นคำข่มขู่จากสหรัฐอเมริกาในจดหมายที่ส่งมายังเตหะราน ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ อิหร่านจะนำคำขู่ทุกคำขู่ที่ระบุไว้ในจดหมายนั้น และอิหร่านจะดำเนินการโต้ตอบทุกคำขู่ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าแน่ให้กดคอมเมนต์ ถ้าอยากจะเห็นก็ให้คอยดูกันต่อไปสวัสดีครับ